คือโครงการสมุนไพรเนี่ยนะฮะเราไม่ได้เพิ่งทำผมเองเนี่ยศึกษามา30กว่าปีนะฮะแล้วก็จากการโควิดครั้งนี้เนี่ยเราต้องนึกถึงว่าเราเด็กๆเนี่ย นะครับเด็กๆเนี่ยทำไมเราโดนกวาดคอพอกวาดคอทำไมมันหายไอ้ไข้หวัดไข้อะไรทำไมมันหายอันนี้เราก็อยู่กันมาได้แต่ขณะเดียวกัน ศาสตร์ของ อาจารย์ขวัญชัยเนี่ยนะฮะผมก็ได้พยายามศึกษาดูอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไงว่า ตัวยาเนี่ยถ้าเกิดฟ้าทลายโจรอย่างเดียวเนี่ยนะครับตามที่สาธารณสุขจ่ายเนี่ยมันรักษาไม่ได้หรอกมันเพียงแต่ชะลอเวลาชะลอการแตกตัวแต่ตัวหนุมานประสานกายเนี่ยลงไปฟอกปอด นะครับแต่ตัวนี้เขาไม่ได้คุยว่าเขาสามารถรักษาโควิดได้ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเป็นการเสริมภูมิในร่างกาย นะครับเมื่อตรวจเราทดลองจากตัวอย่าง100บุคคล100ตัวอย่างเนี่ยนะฮะ100ตัวอย่างเลยมาตรวจที่อบจ.เนี่ยติดวันหนึ่ง 40-50 คนนะพอติดปุ๊บทำประวัติไว้ถ่ายรูปไว้รับไป นะฮะแล้วต้องกิน5วันกลับมาใหม่นะฮะ ผลเป็นลบนะแล้วให้เราเข้าใจว่าไง นะ100คนเป็นลบ100คนอย่างเงี้ยแล้วให้เราเข้าใจว่าไงมันดีหรือไม่ดี นะครับแต่ผมไม่ได้คุยว่ามันหายหรือไม่หายแต่ใช้ว่าผลเป็นลบแล้วไปเอาไปเอ็กซเรย์ปอดซ้ำปอดเขาปกติ นะครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะนั้นผมคิดว่า มันมาถูกทางแล้วล่ะนะเพียงแต่ว่าสสจ.หรือแพทย์สาธารณสุขจะยอมรับไหมนะแต่ถ้าเปิดใจยอมรับแพทย์สมุนไพรซึ่งผู้ใหญ่ในสาธารณสุขเนี่ยทุกท่านก็โตมาจากสมุนไพรอะเราพูดถึงอะเด็กๆอะนะครับลองเปิดใจนิดหนึ่งเอาวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มารีบวิจัยตัวนี้ด่วน นะครับถ้ามันเกิดได้ผลจริงมันมีผลถึงสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโควิดได้จริงนะจะเป็นสินค้าออกทำเศรษฐกิจประเทศไทยฟื้นฟูขึ้นมาได้ นะเพราะไอ้โรคนี้มันทั่วโลก ทั่วโลกก็ต้องคิดถึงเฮ้ย สมุนไพรไทยแล้ว นะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดรายได้อย่างดีอันนี้ผมฝากไว้แค่นั้นเองแต่ผมได้ทดลองในปทุมธานี นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาวปทุมธานีจะแจกสมุนไพรตัวนี้เพื่อเอาไปกินเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของพี่น้องปทุมธานีผมพูดถึงปทุมธานีเท่านั้นนะผมจะพาพี่น้องชาวปทุมธานีให้รอดจากสงครามครั้งนี้ไปได้ด้วยความปลอดภัย นะครับ
ตรงนี้เราเชื่อมั่นแค่ไหนอะคะว่าทางอย.เขาจะรองรับตรงนี้แล้วก็จะนำไปสู่การใช้
คืออันนี้เราทำมาอย.เนี่ย เราก็รู้นะฮะผมเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกมาเนี่ยนะฮะผมศึกษามาไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีครึ่งชีวิตผมแล้วผมรักษาคนไข้เป็นหมื่นคน นะครับแต่พอมีประเด็นอะไรขึ้นมานะมีเรื่องมาเอ้าก็ได้แต่มาตรวจสอบมาตรวจมาจับ นะครับอันนี้เราฟรีนะ ทางนี้เราไม่ได้เก็บตังค์เดี๋ยวที่ซองเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าแจกฟรีห้ามจำหน่าย นะครับเพราะนั้นดูขอให้ดูเจตนาก่อนนะก่อนที่ไปมองว่าเอ้ยเขาทำเพื่ออะไรก่อนที่จะไปหาเรื่องเขาว่างั้นเถอะ นะฮะ
จะเริ่มแจกจ่ายตั้งแต่วันนี้เลย
ผมเล่นวันนี้เลยไม่ช้าเพราะว่าการต่อสู้กับไวรัสเนี่ยไปช้าไม่ได้หรอกจะรอพรุ่งนี้รอมะรืนนี้รอวันหยุดไม่ได้หรอกครับ นะ
เบื้องต้นให้เฉพาะคนที่ติดหรือว่าประชาชนยังไงบ้างคะแจกจ่ายยา
คนที่ผลบวกเนี่ยเราให้อยู่แล้วนะครับอีก5 วันกลับมาเขาเป็นลบแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยต้องกินต่อไป นะครับและขณะเดียวกันพอมาเจอผลบวกเราให้เฉพาะตัวบุคคลไปคุณน่ะกิน2เช้า2เย็น2ทุกวันแต่เราต้องถามเขาด้วยว่าในบ้านคุณน่ะกี่คน นะครับสมมติเขาอยู่ในบ้าน10 คนคุณเอาไป10 ชุด นะฮะเพื่ออะไรเพื่อให้เอาไปกินเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันคนในบ้านเพื่ออยู่ด้วยกันนะแล้วนี่เราทำได้ผลมาแล้วไง นะเราไม่ได้ให้เฉพาะคนเดียวครับ
ท้ายสุดเองอยากจะบอกอะไรกับภาครัฐนะฮะว่าในเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ย
คือผมอยากให้ภาครัฐผู้มีอำนาจแล้วกัน ถือโอกาสเนี้ย เอาโอกาสที่ประเทศชาติเราเสียหายเพราะโควิด -19 เนี่ยเอาเถอะครับเอามาเป็นโอกาสนะฮะบูสมุนไพรไทยขึ้นมาเลยนะให้เป็นสินค้าออกให้ได้นะฮะเอาผลวิจัยเข้ามาช่วยมาเสริมนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปลูกสมุนไพรกันขึ้นมาแล้วคุณรับซื้อเลย นะครับทางรัฐบาลรับซื้อหมดเพื่อทำให้เป็นสินค้าออกให้ได้ ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็ต้องถ้าเราหายจริงมีผลวิจัยที่ชัดเจนจริงนะประชาสัมพันธ์ออกไปจริงผมว่าใครๆก็ต้องจองมาสมุนไพรไทยเหมือนเราดิ้นรนไปเอาสมุนไพรจีนอย่างเงี้ย นะฮะ
ส่วนตัวเราเตรียมแผนไว้ด้วยไหมคะว่าในจุดตรงนี้สมมติว่าเราทดลองกับชาวจังหวัดปทุมธานีอาจจะมีบางคนที่ผลยังเป็นบวกอยู่หรือว่ามีผลข้างเคียงตรงนี้เกิดขึ้นเราจะมีแนวทางในเรื่องของการรับผิดชอบหรืออะไรยังไงต่อไปที่จะต้องแก้ไขต่อไปอะค่ะ
เท่าที่จ่ายไปนะเท่าที่จ่ายไปเนี่ยนะฮะเขามีกำหนดเป็นโดสนะครับถ้าคนที่กินเนี่ย28 แคปซูลกินติดต่อกัน นะฮะก็หายนะฮะเลือดก็กลับมาเป็นลบนะครับก็เหมือนกับโดสของเราไปเชื่ออะไรเราไปเชื่อยาพาวิอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะยาพาวิมันก็ต้องเป็นโดสกินครั้งแรก4 เม็ดครั้งที่2 12 ชั่วโมงอีก4อีก2 ชั่วโมงอีก2 2 2อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันนะฮะ แต่อันเนี้ยผมยืนยันว่า อันเนี้ยไม่เป็นอันตราย นะครับแล้วผู้ที่เอาไปใช้แล้วเราไม่ได้มาคุยเรามีคนยืนยันมีผลเอ็กซเรย์ยืนยันนะมีผลและ rapid antigen test เอาวิทยาศาสตร์มาผสมผสานยืนยัน นะครับเอาสมุนไพรแผนโบราณกับแผนปัจจุบันมาผสมผสานนะครับ
อย่างกรณีที่ฟิวเจอร์พาร์คอะค่ะเมื่อวันที่ 4ที่คนแห่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มตรงนั้นมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นคนถึงได้เข้าไปรุม
ครับครับ ครับ อ๋อตรงนั้นเนี่ยงั้นตามที่ภาพเป็นข่าวเมื่อวานนะครับ เราเนี่ย เจ้าหน้าที่ในอบจ.เนี่ยได้ช่วยกันจัดระเบียบร่วมกับทางฟิวเจอร์พาร์คนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเราจองได้วัคซีนมาเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนให้ได้วันละประมาณ 10,000 คนนะครับเพื่ออะไรเพื่อว่าพี่น้องที่จองเข้ามายังเยอะอันนี้คือเรารับหลักการมาเพราะนั้นเราร่วมกับโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเราฉีด 10,000 คนทุกวันนะครับแต่วันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือ มีการเปิดห้างนะครับเมื่อห้างเปิดพอห้างเปิดปุ๊บเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ไปเดินที่ห้างด้วยแล้วก็เราจัดวนอยู่แล้วนะฮะโดยใช้เชือกเนี่ยนะฮะเป็นเส้นทางเดินอยู่แล้วนะเป็นซองซองซองเข้าไปอยู่แล้ว35 วันเนี่ยที่ฉีดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีปัญหาแต่พอมีวันนั้นเนี่ยมีปัญหาคือมีคนไปดึงเชือก นะฮะที่มันกันเป็นเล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 นไว้เนี่ยไปดึงออกพอไปดึงออกคนก็ไม่รู้จะไปเข้าเลนไหนก็เลยแห่เดินกันเข้าไปหมดนะพอเดินไปหมดปรากฏว่าเอามีการบอกไปทางโน้นมีการพูดไปในที่สุดผู้ที่ไปเดินห้างแต่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็เข้าใจผิดคิดว่า walk in เข้าไปฉีดได้เลยก็ประดังเข้าไปอีกว่าเราจะต้องอธิบายเขาเข้าใจอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยแต่พอเมื่อวานนี้วันรุ่งขึ้นก็ไม่มีเหตุการณ์ก็ฉีดปกติวันนี้ตอนนี้ก็ปกติ นะครับคิดว่าจะจบในวันพรุ่งนี้อาจจะจบครับ
แล้วเรามีแผนยังไงบ้างคะหลังจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก
ไม่มีฮะมีตอนนี้เราให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะไปประชาสัมพันธ์ที่จุดข้างล่างเลยตั้งแต่ทยอยเริ่มมาเลยเริ่มประชาสัมพันธ์ทีละจุดจุดจุดประชาสัมพันธ์มาตอนเมื่อวานที่ก็มีประชาสัมพันธ์เพิ่มหลายจุดก็จบไม่มีปัญหาครับ วันนั้นมันเป็นเหตุที่ว่ามีคนไปดึงเชือกไงพอดึงเชือกมันก็ไม่มีเลนพอไม่มีเลนไอ้คนก็ไม่ได้ต่อไหนก็เดินแห่เข้าไปเอง นะฮะแล้วพอดีคนไปห้างวันแรกเยอะ
ความต้องการวัคซีนของชาวปทุมตอนนี้ยังเพียงพออยู่ไหมคะ
วัคซีนตอนนี้วัคซีนเราจองไปจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยชิโนฟาร์มเนี่ยจองไป 500,000 นะ อนุมัติมาให้เราเนี่ย 552,800 โดสนะครับเพราะนั้นเราฉีดเกินแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนฉีดไปทั้งหมดเนี่ย 270,000 คนโดยประมาณนะโดยประมาณดังนั้นการผู้ที่ลงชื่อรอที่จะฉีดอยู่เนี่ยอีก 90,000 คน นะครับทำให้ผมต้องจองทำเรื่องจองวัคซีนเพิ่มไปอีก 200,000 โดสเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวปทุมอีก 100,000 คน นะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็ยัง มีแผนต่อไปอีก นะฮะคือเราได้จองโมเดอร์นาของ สภากาชาดไทยเนี่ยจองไปอีก 200,000 โดสแต่ปรากฏว่าได้รับอนุมัติมาเนี่ย 100,000 โดส 100,000 โดสก็จะมีอีก 5,000 คน 50,000 คนถูกไหมครับ 50,000 คนเพราะนั้นถ้าใครที่ฉีดที่โนฟาร์มเนี่ย นะครับไปแล้ว ขอให้ไปตรวจภูมิ นะแต่ถ้าภูมิขึ้นก็ไม่ต้องไป boost ด้วยเข็ม3แต่ถ้าเกิดว่าใครภูมิไม่ขึ้นเดี๋ยวแจ้งมานะฮะถ้า โมเดอร์นาเข้ามาเมื่อไหร่เราพร้อมจะเอาโมเดอร์นาไป boost เข็มที่3ให้พี่น้องชาวปทุมธานีที่ฉีดชิโนฟาร์มไป2เข็มแล้วภูมิไม่ขึ้น นะนี่เราก็เตรียมแผนไว้แล้วนะครับ
ตอนนี้ยัง
แสดงว่าโมเดอร์นานี่จะได้ฉีดทั้งสองเข็มหรือว่าเป็น boost เข็มที่สาม
เอาเราชิโนฟาร์มเนี่ยได้ฉีด2เข็ม ถูกไหมครับอันนี้ได้ฉีดแล้วแต่ไอโมเดอร์นาที่เราจะได้เข้ามาที่จองไปแล้ว
เอาเป็น booster อย่างเดียว
อาจจะมาเป็น booster อย่างเดียวให้กับคนที่ภูมิไม่ขึ้นแต่ขอให้ต้องไปตรวจภูมิก่อน
จุดฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มตอนนี้เรามีแค่จุดเดียว
เราฉีดเดียวของอบจ.จุดเดียวครับที่ฟิวเจอร์พาร์คครับแล้วต้องขอบคุณทางฟิวเจอร์พาร์คที่ให้สถานที่โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดทั้งสิ้นซึ่งเนี่ยเราฉีดมาทั้งหมด35วันแต่ตอนนี้ที่ต้องฉีดต่อเพราะอะไร ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันก็มีผลมาจากอย่างหนึ่งว่า ผู้ที่ฉีดโดสที่1แล้วเนี่ยกลับมาฉีดโดสที่2ด้วยนะฮะแล้วก็โดสที่1มันครบรอบไงครบรอบ30วัน โดสที่1ก็กลับมาฉีดโดสที่2ไอ้คนที่ฉีดโดสที่1ก็เยอะเข้ามาอีกเนี่ยทำให้ประดังเข้ามาเยอะนะครับแต่ พอไปดึงเชือกออกมันก็เลยสร้างมานิดหน่อย นะ
แล้วตอนนี้อบจ
โอเคนะ
ทางอบจได้ลงพื้นที่เข้าไปฉีดวัคซีนให้ผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ผู้ยากไร้ผู้ไร้บ้านด้วยเหรอคะท่านนายกคะ
คือเรามองงี้ว่าผู้ที่ยากไร้เนี่ย เราก็ไปฉีดให้เขาแล้วนะที่ผู้ยากไร้หญิงนะเพราะเราสงสารเขาแต่เราก็ต้องจัดทีมแพทย์ไปต่างหากนะครับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลรังสิตแล้วเดี๋ยวผู้ยากไร้ชายเดี๋ยวก็กำลังจะไปพรุ่งนี้มั้ง
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.